ตระกูลเห็ดกำลังถูกใส่ร้ายจากชายที่เรียกตัวเองว่าเป็นบุตรชายคนโตของตระกูลเห็ดคอยแต่งเรื่องทำให้ตัวเองนั้นมีบทบาทจนทำให้ตระกูลเห็ดนั้นเสื่อมเสีย เสี่ย Truffle นั้นเครียดหนักจนป๊าต้องไปซื้อขนมแมวเลียเกรดพรีเมียม catamin lobster and cheese ที่ผสมมัลติวิตามินและ
ลด
L-theanine ทำให้ช่วยบำรุงร่างกายและผ่อนคลายลดเครียด แต่ถ้าอยากเสริมภูมิคุ้มกันและปรับสมดุลลำไส้ป๊าขอแนะนำรส smoked salmon เพราะเขามี L-lysine สามร้อย มิลลิกรัม และมีโพสไบโอติกด้วยนะ ส่วนที่ถูกใจเสี่ยมากที่สุดนั่นก็คือรส tuna and truffle มีไบโอติน
มี
คอลลาเจน โอเมก้า สาม ทำให้บำรุงผิวหนังและเส้นขนนอกจากจะไม่เติมเกลือและใช้วัตถุดิบ
น
human grade แล้วขนมแมวเลีย catamin ยังมีคุณภาพสูงกว่าตลาดอีกด้วยนะ ใครกำลังมองหาขนมแมวเลียเกรดพรีเมียมที่สุดป๊าขอแนะนำขนมแมวเลีย catamin อร่อยฟินเต็มคุณค่า